วัสดีครับ KFC ครับ วันนี้มีเครื่องตัดหญ้าตัวหนึ่งที่พี่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ มันคือมารูยาม่านะครับ AE 320 320 ต่างจาก 330 คือคลัตช์ตัวนี้จะเล็ก คลัตช์เล็ก ถ้า 330 ก็จะเป็นคลัตช์ใหญ่ แต่ว่าขนาดเครื่องยนต์และมิติอื่นเท่ากันนะฮะ ตัวเดียวกัน ก็คือจะเป็นถังน้ำมันก็ดีฝาลานเครื่องลูกสูบอะไรเงี้ยตัวเดียวกัน แต่มันจะต่างตรงนี้คลัตช์เล็กคลัตช์ใหญ่ ตัวนี้จึงมีน้ำหนักเบาลงนะครับ 33 ซีซี เบาลงเบาลงนะครับ นี่คือเดิมญี่ปุ่นเลยพี่น้อง ฟังราคาก่อนเอาเบาๆ3,900รวมส่งนะฮะ39รวมส่งเห็นไหมถ้าพี่ลองเทียบกับ AE 330ดิ5,500นะ อันนี้ช้าไม่ได้นะครับ นี่เดิมเลยนะ นี่คันเร่งเดิมปุ๊บสวิตช์ดับเดิม สายสะพายเดิม บังหญ้าเดิม ทุกอย่างมีหัวเกียร์เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ นี่หัวเกียร์เดิมมันเอ้งแม้งอยู่เนี่ยเฟืองมันเสียเปลี่ยนหัวเกียร์ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะ น้ำหนักก็ประมาณสัก5โลหน่อยๆ5โลหน่อยๆนะครับ แต่มันได้เครื่องใหญ่นะครับ ได้กำลังแน่นดีเว้ยดับเลยดับสวิตช์เสียงมันแน่นดีว่ะพี่ เครื่องแน่นปึ๊กเลยนะ อีกทีไหมพี่โหดเอาเลิกเอาชัย3,900นะพี่มีตัวเดียว ทนด้วยแต่ท่อนี่สามารถแบบถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะฮะมารูยาม่า320 MB 320นะนี่32 cc ปัจจุบันถังถึงก็มีหมดละ เสื้อลูกของผมก็มีขายนะ มีขายอะไรเยอะนะครับ หางก็เป็นกันสั่น2ชั้นให้เผื่อพี่สนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ